สาวชุดแดงคนนี้มาพร้อมกับท่าเต้นและเสียงเพลงชวนขนลุก เมื่อไหร่ที่คุณเห็นเธอและได้ยินเสียงเพลงนี้ทำใจเหอะ คุณหนีเธอไม่พ้นแน่ อีเวน แนะนำหนังเปลี่ยวกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งที่ออกมาทำอะไรก็ไม่รู้ตอนกลางคืน หนาวก็หนาว จู่ๆลำโพงก็รวนและมีเสียงเพลงประหลาดแทรกขึ้นมา แต่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเดินต่อ แต่จู่ๆก็พบกับหญิงแก่ในชุดสีแดงกำลังเต้นท่าบิดไปบิดมา ผู้ชายก็ชอบใจเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิป แต่จู่ๆเธอก็หยุดเต้นและหันมาทำหน้าไม่พอใจ เธอก็บอกให้แฟนเธอหยุดถ่ายได้แล้ว เห็นไหมอีแก่นั้นจ้องแล้ว และแล้วนางก็ชักอะไรแหลมๆออกมาแล้วก็วิ่งไล่พวกเขา พวกเขาก็วิ่งหนีอย่างสุดชีวิต แล้วไปหลบอยู่หลังถังขยะในซอกตึก พอนางวิ่งผ่านไป แฟนหนุ่มก็ลุกขึ้นสอดส่องดู แต่จู่ๆนางก็วิ่งกลับมา แล้วเขาก็รีบหลบ นางก็งงว่าหายไปไหนกัน แฟนหนุ่มก็เลยบอกกับเธอว่าเดี๋ยวเขาอ่ะจะไปล่ออีแก่นั้นไว้ให้ แล้วให้เธอรีบวิ่งไปที่รถ จากนั้นเขาก็ตะโกนว่าอยู่นี่อีแก่ลำไทยเก๊ก จากนั้นมันก็วิ่งไล่เขาไป แฟนสาวก็รีบวิ่งไปที่รถ ตัดภาพมาที่แฟนหนุ่มเขาก็วิ่งไปแล้วก็พบกับทางตัน พอเขาหันหลังจะเดินไปอีกทาง จู่ๆก็มีเสียงเพลงประหลาดจากโทรศัพท์เขา และแล้วอีแก่ก็จู่โจมเขาจากด้านหลัง ตัดภาพมาที่แฟนสาว เธอก็รีบวิ่งขึ้นรถ ทันใดนั้นแฟนเธอก็โทรมา พอเธอรับสายก็ได้ยินเสียงเพลงประหลาดขนลุกอีกแล้ว แล้วจู่ๆอีแก่ก็โผล่มาจากเบาะด้านหลัง แล้วก็จู่โจมเธอ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กูฟด้วยนะคะ